นายเสน่ห์นิยมไทยผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่ากระทรวงอุตสาหกรรมจับมือกับภาครัฐและภาคธุรกิจเอกชนเปิดโครงการอปท.อุตสาหกรรมสัญจร 2012 ภายใต้แนวคิดวิสัยทัศน์ก้าวไกลท้องถิ่นเจริญเพื่อเสริมสร้างแลกเปลี่ยนความรู้และเทคโนโลยีใหม่ทางด้านอุตสาหกรรมและจะได้นำไปพัฒนาท้องถิ่นโดยจะเดินสายเปิดตัวงานใน 4 จังหวัดศูนย์กลางภูมิภาคทั้งเชียงใหม่นครสวรรค์ขอนแก่นและสุราษฎร์ธานีระหว่างวันที่ 12 กรกฎาคมถึง 24 สิงหาคมนี้